สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับ เรามานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับขอบสิบเจ็ดนิ้วตัวนี้เนี่ยพอดีเราได้มาใหม่นะครับเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับลายสิบเก้านะครับลายคล้ายๆกับตัวมูเก้นนะครับหรือมูเจนนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นงานเทียบนะครับล้อแฟชั่นเนี่ยข้อดีของเขานะครับก็คือมีลวดลาย มีสีสันที่ถูกใจวัยรุ่นนะครับผมที่ไม่มีในล้อเดิมล้อเดิมให้ไม่ได้นะครับก็คือลวดลาย นะครับลูกค้าบางท่านชอบลายตรงๆชอบลายก้านยกๆชอบซี่ห่างๆชอบซี่ถี่ๆอะไรพวกนี้บางทีล้อเดิมติดรถไม่ตอบโจทย์เราก็จะต้องมาหาล้อพวกนี้แหละ นะครับบางทีขนาดความใหญ่มันไม่ได้ไปไม่ถึงพวกนี้อีกเช่นกันที่จะตอบโจทย์เรา นะครับตัวนี้นะครับมีสิ่งที่ล้อเดิมนะครับสี่รูให้ไม่ได้คือหนึ่งเลยนะครับผมก็คือ ขนาด นะครับตัวนี้ขนาดสิบเจ็ดนิ้วล้อเดิมสี่รูส่วนใหญ่ไม่ถึงนะครับมีแค่สิบหกนิ้วที่มากับรุ่นท็อปเต็มที่ นะครับ standard คือสิบห้า ผมเห็นสิบเจ็ดนิ้วสี่รูล้อเดิมนะครับผมแค่ค่ายเดียวที่เห็นมาก็คือของ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ห้า นะครับที่เป็นขอบสิบเจ็ดนิ้วที่มากับรถสปอร์ตตัวนั้นนี่ราคาล้อเปล่านี่หลายหมื่น นะครับตัวนี้ล้อเทียบก็หลักพัน นะครับให้ผลให้กับเขาเรียกอะไรให้ขอบใหญ่เท่ากัน นะครับแต่ว่าเนื้อในมันไม่เหมือนกันนะเนื้อตัวนี้อย่างเทียบทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับหลังล้อ บอกอะไรเรา นะครับตัวนี้นะครับถ้าล้อเทียบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับดูแค่ มันเป็นสเปคอะไรของเท่าไหร่ นะครับตัวนี้เป็นขอบสิบเจ็ดแน่นอนนะครับเห็นไหมครับอ่าสิบเจ็ดนะครับคูณเจ็ดนิ้ว นะครับสิบเจ็ดคูณเจ็ด ตัวนี้เห็นก้านนี้ไหมครับเขียนสี่รูหนึ่งร้อยนะครับคือสเปคของเขานะครับสี่รูหนึ่งร้อยแต่พอมาก้านนี้เห็นไหมครับ เขียนสี่รูหนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับซึ่งมันไม่ใช่แล้วเห็นไหมครับล้อเทียบที่ผมจะบอกว่ามันมันไม่เหมือน อันเนี้ยห้ารูร้อยไปกันใหญ่เลยนะครับผมเพราะล้อมันมีแค่สี่รู นะครับเห็นไหมครับเนี่ยล้อมันมีแค่สี่รูเนี่ยล้อแฟชั่นบางทีสเปคอ้างอิงจากหลังล้อไม่ค่อยได้ นะครับให้อ้างอิงจากกล่องหรือเพจล้อเป็นหลัก นะครับเนี่ยมีทั้งสี่รูร้อยสิบสี่ ห้ารูหนึ่งร้อยผมเดาว่าขาดห้ารูร้อยสิบสี่นะครับมันจะครบวงจรเลยนะครับผมอ่าแต่นี้มันสี่รูร้อยนะครับเห็นไหมครับล้อแฟชั่นมันจะ บอกเราเยอะแยะไปหมดนะครับผมเหมือนกับให้เราเลือกใส่นะครับผมแต่ว่าจริงมันคือสเปคแค่สี่รูร้อย นะครับเนี่ยที่ผมจะบอกว่าล้อเดิมกับล้อแฟชั่นหรือล้อแท้เนี่ยมันจะต่างกันตรงเนี้ยล้อแฟชั่นดีนะถ้าเป็นล้อแท้นะท่านลองไปดูของแท้ข้างหลังล้อนี่แบบรายละเอียดมาเต็มชัดเจนครบนะครับไม่มีบอกเผื่อไม่มีบอกเกินนะครับมาแบบไหนไปอย่างนั้นเพจหายยังรู้เลยเพราะดูหลังล้อได้ นะครับอย่างนี้เพจหายนี่ต้องไปลุ้นอย่างเดียวนะครับผมเพราะมันไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับแต่ว่าพอผมเคยมาเนี่ยผมจำได้ว่ามันคือสี่รูหนึ่งร้อยคอสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ความกว้างตามที่แจ้งไป ชุดนี้ล้อเปล่าเราขายอยู่หลักพัน นะครับเอาไปใส่ขำๆได้ล้อแท้หลายหมื่นอ่ะนะครับผมล้อตัวนี้เป็นล้อเทียบก็หลักพัน นะครับยางเปล่าแล้วก็มีขาย นะครับถ้าไปใส่กับขอบสิบเจ็ด สี่รูส่วนใหญ่ก็จะรัดยางสเปคสองศูนย์ห้า สี่สิบห้าขอบสิบเจ็ดนะครับใส่ Civic อี เอส ใส่ ดับเบิลยู ใส่ได้ นะครับพวก Dimension ทั้งหลายแหละชอบเลยนะครับลายแบบนี้นะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับหน้าร้านเราคึกคืนมากนะครับผมตอนนี้ นะครับก็ในถนนเราก็ยังทำมาหากินกันปกติ นะครับผมยังไงก็แวะเวียนมาก็มาใช้บริการได้นะครับร้านเราอยู่ติดร้านอาหารทานทะเล นะครับผมอ่าร้านร้านอาหารทานทะเลนะครับก็เป็นร้านเปิดใหม่ นะครับบรรยากาศดีน่านั่งนะครับถ้าเกิดว่าใครไปทานร้านอาหารร้านนี้บอกว่าร้านล้อเราชมมาด้วยนะครับผมรอบัตรส่วนลดอยู่นะปีกว่าแล้วนะครับผมยังไม่ได้เลย นะครับเดี๋ยวยังไงก็ถ้าเกิดว่าไปกินนะครับบอกได้ว่าร้านเราแนะนำไปนะครับเขาจะมีน่าจะมีส่วนลดให้แหละนะครับผมเพราะร้านใกล้เรือนเคียงกัน นะครับยังไงก็ถ้าเกิดว่ามาแถวนี้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับแวะทานอาหารซื้อกลับได้นะครับผมโควิดตอนนี้กำลังระบาด นะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับติดเชื้อกันวันหนึ่งก็เยอะนะก็หมื่นกว่าคนนะครับยังไงก็ต้องใช้ชีวิตระมัดระวัง ผมอยู่ร้านก็ใส่แมสนะ นะครับแต่เพียงแค่ว่าตอนร้านยังไม่ได้ใส่ นะครับร้านเราก็มีมาตรการป้องกันโควิดอย่างดีนะครับมีเครื่องตรวจอุณหภูมินะครับมีแอลกอฮอล์นะครับมีครบทุกอย่างนะครับยังไงก็มาใช้บริการกันได้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ